ทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง แม่เบ็นกกอกนะคะ วันนี้ก็ ภารกิจนะของแอด เหมือนเดิม นะคะ ก็ เก็บยางนะคะมาเก็บยางกันที่ นี่เลยนะคะ ก็จะ ยัด1 เดือนเต็มนะคะที่เรา ไม่ได้ เขาเกี่ยวข้าวกันอยู่นะ หยอดบ่อยๆหยอดตาบ่อยๆแอดบัตรเก็บตา เก็บยางกัน เมื่อแบทเพอร์นี่ เก็บยางกัน โอ้ ก้อนนี้ ว้าว สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ลุงพลป้าแตนนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับเช้าของวันนี้นะคะก็เหมือนเช่นเคยนะคะ ภารกิจของแอดนะคะก็มาสวนนะคะหยอดกรดนะคะนี่คือน้ำกรดที่ผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เรานะคะก็จะทำการนะคะเดินหยอดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่งเก็บนะคะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ต้อง เมื่อคืนนี้เข้ามากรีดตัดยางนะคะ แล้วก็เช้านะคะเช้าตรู่นี้นะคะก็ ออกมาหยอดน้ำกรดนะคะก็หยอดกรดให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันสำคัญด้วยนะที่ คนทั้งประเทศนะคะ ประชาชนนะคะทุกคนนะคะประเทศไทยนะคะก็ต้องระลึกถึงนะคะวันนี้นะอย่างแน่นอนนะคะ ก็วันนี้วันหยุดนะคะ BM ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะส่วนแอดก็นี่แหละนะคะก็มาทำภารกิจเช้านะ ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะทักทาย FC ทุกคนทุกท่านนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะด้วยจริงๆนะคะพอดีต้องพา BM นะคะเข้านอนนะคะและอย่างก็แอดก็กรีดยางนะคะมาดึกด้วยนะคะก็เลย ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะทักทายทุกคนทุกท่านนะคะก็ ใครที่นะคะ สนใจนะคะตัวก๋วยจั๊บนะสำเร็จรูปนะคะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องนะคะแม่เบ้นกกอกนะคะหรือมีไลน์อยู่แล้วนะคะก็สามารถแจ้งรายละเอียดนะคะเข้ามาได้นะคะต้องการนะคะเป็นก๋วยจั๊บนะคะหรือ เป็นน้ำปลาร้านัวนะคะของลุงพลป้าแตนนะคะนี่นะคะหรือจะเป็น อาหารแห้งนะคะของร้านนะคะลุงพลป้าแตนนะคะก็มีนะคะก็ออเดอร์เข้ามาได้นะคะพร้อมจัดส่งนะคะก็พร้อมส่งออเดอร์ให้รับออเดอร์ให้นะคะก็แจ้งรายละเอียดเข้ามาที่ช่องนะคะเบ้นกกอกได้นะคะช่วงนี้นะคะส่วนแอดก็อยู่สวนนะคะลุยๆสวนกันนะก็ไม่ได้ ไปไหนนะคะก็อยู่บ้านนะคะลุยสวนบ้างนะคะก็ทำคอนเทนต์นะคะด้วยนะคะแล้วก็ ส่งออเดอร์นะคะก๋วยจั๊บด้วยนะคะก๋วยจั๊บก็ จะมีออเดอร์เข้ามานะคะก็แจ้งรายละเอียดนะคะเราก็เข้าไปส่งนะคะตามออเดอร์นั้นนะคะ เมื่อวานเพิ่งเก็บยางเป็นที่เรียบร้อยนะคะวันนี้ก็ขายแล้วก็ เมื่อคืนก็ออกมาตัดยางแล้วก็เช้านี้ก็เหมือนเช่นเคยนะคะก็มา หยอดกรดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะว่า BM อยู่บ้านนะคะก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะก็นั่นแหละนะคะ FC นั่นแหละนะคะก็เป็นกิจวัตรนะ ที่แอดเบนซ์นะคะกับพี่บัตรนะคะช่วงนี้นะคะส่วนวันนี้แอดบัตรก็ยังติดภารกิจนะคะ ทำคอสะพานนะคะซ่อมแซมนะคะซ่อมแซมคอสะพานของถนนที่เรานะคะจะใช้ในแปลงเกษตรนะคะซึ่งก็ ต้องเป็นถนนที่แอดเบนนะคะก็มาที่นี่ด้วยแต่ช่วงนี้แอดจะนะคะข้ามทางลัดนะคะทำสะพานนะคะสะพานไม้ไผ่ไว้นะคะเพื่อที่จะเดินลัดเข้ามาที่นี่นะคะเพราะว่า คอสะพานตรงนั้นนะคะทรุดหนักนะคะแล้วก็เกือบขาดเลยนี่เองนะคะก็พระอาจารย์สมบัตินี่ก็นะคะ ขอพลังนะคะจากชาวบ้านนะคะทุกคนก็รวมถึง ครอบครัวแอดด้วยนะคะก็คือไปช่วยท่านนะคะเพราะว่าถนนเส้นนี้นะคะก็เป็นถนนที่จะเข้ามาที่สำนักสงฆ์ภูหลวงด้วยนะคะก็เดี๋ยวถ้ามีภาพยังไงเดี๋ยวแอดก็ขออนุญาต เพิ่มเติมให้ได้ชมกันเนาะแต่ว่าโดยรวมก็คือหลังจากที่เราเจอพายุมา 2-3 ลูกที่ผ่านมานะคะก็เลยทำให้คอสะพานจริงๆอ่ะ เราทำมาเป็น นานแล้วล่ะนะคะสะพานนี้นะคะพระอาจารย์ท่านก็ขอแรงชาวบ้านนะคะแล้วก็ถิ่นด้วยพ่อป่าด้วยนะคะก็เลย ทำให้เราได้สะพานนะคะข้ามมานะถนนหนทางนะคะได้นะคะมาสวนนะคะมาสวนมาไร่ได้นะคะแต่ทีเนี้ยเนื่องจากนะคะมรสุมที่เพิ่งพัดผ่านเข้ามาเมื่อช่วงกันยายนนะคะก็เลยทำให้แบบ สะพานเนี่ยเริ่มทรุดแล้วก็ คอนะคะคอสะพานเนี่ยก็คือทรุดหนักเพราะว่าโดนน้ำนะคะที่กระแทกนะคะน้ำหลากนะคะกัดเซาะนะคะก็เลยจำเป็นนะคะปีนี้ก็เลยต้องนะคะซ่อมแซมค่อนข้างนานนะหน่อยนะคะวันนี้ก็เช่นกันนะคะพี่บัตรก็ไปช่วยนะคะพระอาจารย์ท่านนะคะด้วยนั่นเองนะคะก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะชาวบ้านนะคะเพราะว่าเพื่อนก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะโดยรวมที่ปัจจัยก็ไม่มีมากนะคะแต่ก็ทำตามกำลังที่เรามีนะคะพระอาจารย์ท่านก็พูดประมาณนี้แหละนะคะก็เราก็ร่วมแรงร่วมด้วยช่วยกันนะคะทุกๆคนนะที่ มีแปลงเกษตรที่นี่ด้วยแล้วก็ไม่มีด้วยนะคะเพื่อนก็ มาช่วยกันนะคะมาช่วยกันนะคะตามกำลังนะคะตามกำลังก็วันก็มาหลายวันแล้วนะคะวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่3วันที่4แล้วนะคะที่ต้องซ่อมแซมนะเพราะว่า ถ้าไม่ซ่อมเนี่ยก็คือแอดเนี่ยก็จะมาไม่ได้นะคะทุกคนก็จะข้ามถนนมาไม่ได้นั่นเองค่ะก็เลยต้องร่วมแรงร่วมใจกันและอย่างก็ ฤดูฝนเนาะก็หมดลงไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ย่างเข้านะคะฤดูหนาวนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวแอดก็ขออนุญาตนะคะไปทำภารกิจของเราก่อนนะก็คือหยอดน้ำกรดนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งนะก็จะให้นะคะพี่เบนซ์นะลูกสาวคนโตนะคะไปหยอดนะคะก็คือตอนนี้พี่เบนซ์ก็ดูแล BM อยู่นะคะส่วนแอดก็ออกมาไกลนะแล้วก็แอดกลับเข้าไปนะคะลูกสาวคนโตก็จะไปหยอดอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนเล็กนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านนั่นเองนะคะก็เปลี่ยนกันนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเจ้า BM เรานะคะก็อยู่บ้าน <laughs> ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะก็ต้องดูแลใกล้ชิดนะคะก็ไม่ปล่อยเขาให้อยู่บ้านคนเดียวนะคะเราก็จะนี่แหละนะคะก็อยู่ด้วย ก็ประมาณนี้นะคะนะคะ FC นะก็พูดคุยทักทายกันในคลิปนะคะ สนใจนะคะเป็นน้ำปลาร้านะคะอาหารแห้งนะคะหรือว่านะคะก๋วยจั๊บสำเร็จรูปนะคะก็แจ้งรายละเอียดเข้ามาที่ช่องได้เลยนะคะเบ้นกกอกนะคะ 0647989427 นะคะก็แวะมานะคะทักทายพูดคุยกันได้นะคะในคลิปนี้นะคะ ส่วนแอดก็เหมือนเช่นเคยนะคะภารกิจก็นี่นะคะ หยอดกรดนะคะตัวนี้นะคะก็จากที่เรานะคะตัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะก็กรดก็ไหลดีนะคะไหลดีอยู่โอเคอยู่นะคะแล้วก็เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยนะคะก็เหมาะเลยนะคะช่วงนี้นะคะ บรรยากาศนะคะใกล้หนาวแล้วก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะที่กกอกก็เย็นสดชื่นนะคะมากๆเลยนะคะในช่วงเช้านะคะนี่แหละนะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะที่อยู่นะคะกกอกเรานะตอนนี้นั่นเองนะไปนะเดี๋ยวแอดก็ขออนุญาตนะคะหยอดกรดก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาคอมเมนต์นะคะแล้วก็กดหัวใจให้นะคะในช่องแม่เบ้นกกอกนะคะทั้งแอดเตยแล้วก็แอดบัตรด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับนะคะคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกในคลิปต่อไปนะคะ